สวัสดีครับ วันศุกร์ที่ 25 เมษายน 68 นะครับ เรื่องของสงครามการค้านะครับ หลังจากตั้งหลักได้ทรัมป์กับเบสเซสสกอตรัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีพาณิชย์ โดยเฉพาะรัฐมนตรีคลังนะครับสกอตเบสเซสมาจาก hedge fund ใหญ่โซรอส และทรัมป์เชื่อถือแม้แต่ปีเตอร์เนลโดที่ปรึกษาใหญ่เศรษฐกิจนะครับ ฉะนั้นไม่แปลกใจในการสงครามการค้ารอบนี้ถึงได้postpone ประเทศทั่วโลกยกเว้นจีนที่ขึ้นภาษีไปก่อนนั้น และกำลังมีผลกระทบ ทำให้ทุกอย่างการคำสั่งซื้อจากรอบ บ้านไปหมดที่หยุดยั้ง 3 เดือนนี้คือ 90 วันจะจบสิ้นในเดือน 7 นะครับ ขณะเดียวกันถึงได้พูดออกมาเมื่อมีผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้น ตลาดทุนตลาดหุ้นค่าเงินตกต่ำลงไปอาทิตย์ที่ผ่านมานั้น พร้อมกับที่คำพูดว่าจะปลดเจพราวนั้น ซึ่งมันปลดไม่ได้อยู่แล้ว ถึงทำให้ทรัมป์นั้นพลิกแพลงเปลี่ยน ถ้าเป็นตลาดเมืองไทยนะครับเขาเรียกว่า insider trading หรือครับแน่นอนพอพูดปั๊บให้ตกต่ำลงมาแล้วรอบข้างทรัมป์มีแต่ hedge fund ทั้งนั้นนะครับ ก็ซื้อในขณะตกต่ำลงมาได้ จะอดคิดไม่ได้หรอกครับ พอพูดดีปั๊บ rebound กลับเห็นไหมครับ นี่คือเทคนิค การบริหารจัดการของทรัมป์เท่านั้นเอง กลับมาดูให้ดีนะครับ จีนถึงได้ออกปฏิเสธว่ายังไม่ได้เจรจานะครับ ถ้าอเมริกาอยากจะได้ กลับมาในเรื่องของ WTO จริง ๆ สงครามค้าต่างตอบแทนนั้นเราต้องยกเลิกในสิ่งที่ประกาศไปแล้ว ซึ่งมันคงเป็นไปได้หรอกครับทรัมป์ก็ถอยแล้วท่านั้นอยู่ที่ว่าจะลดลงมาเท่าไหร่ 50%เหลือ เป็น 60 65%นี่คือภาพมอนิเตอร์ที่ประกาศไว้ 145 นะครับ ซึ่งเชื่อว่ายังต้องเจรจากันอีกนานกว่าจะตกลงกันได้ ฉะนั้นประเทศอื่นนั้นที่โฮไว้ก่อนนั้น ก็จะโฮต่อไปดูผลการเจรจาระหว่างจีนกับสหรัฐเท่านั้นเองว่าจะลดภาษีเก็บจากจีนอยู่เท่าไหร่ อาจจะลงมาอยู่ที่ 20ถึง 30%เต็มที่หรือไม่ ไม่ใช่ 50ถึง65%เพราะยังไงก็มีผลกระทบกับการใช้จ่ายชีวิตประจำวันของชาวอเมริกันต้องสั่งซื้ออยู่ดี เพราะ ต้องพึ่งพาสินค้าสั่งเข้าทั้งนั้น wholesale ทั้งหมด retail sale ทั้งหลาย อย่าลืมนะครับ 5 บริษัทใหญ่ของอเมริกา Walmart Target Macy's ผลิตสั่งซื้อมาจากจีนซะส่วนใหญ่นะครับ รอบบ้านจีนเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ของโลกนะครับ 3.8 ล้านล้านเหรียญขณะที่อเมริกาสั่งเข้า 3.6 ล้านล้าน และจีนส่งเข้าอเมริกาแค่ 15%อย่างที่ผมพูดไปแล้วเมื่อวาน มาดูให้ดีในคำสั่งซื้อจากนี้เป็นต้นไปและอะไรจะเกิดขึ้น ฉะนั้นไม่แปลกใจแล้วครับ การเก็งกำไรรอบข้างและคนที่short ทองลงมาก็คือ hedge fund ใหญ่ อยู่รอบตัวของรัฐบาลเท่านั้นเอง ลงไป100กว่าเหรียญแล้วพอทรัมป์พูดไม่ปลดพาเวลละให้พาเวลแค่ลดดอกเบี้ยลงมา คือความเป็นลดดอกเบี้ยของเฟดนั้น โอกาสลดครั้งแรกน่าจะเป็นเดือนมิถุนาคือ June และถ้าจะมีครั้งต่อไปก็จะเป็น September หรือไตรมาสที่ 4 เท่านั้นเอง ถ้าอย่างดีที่สุดก็คือ 3 ครั้งก็มาดูท่านั้นทำให้hedge fund ใหญ่ ๆ ซื้อหุ้นกลับ โดยเฉพาะนะครับ Power buying หนักมากที่สุดก็คือกลุ่มของ software tech stock ทั้งหมด จะเห็น rebound กลับมาแรงมากเมื่อวานตลาดนิวยอร์กและจากนี้เป็นต้นไปเลยครับฉันกันเก็งกำไรอยู่ 3 สิ่งนะครับดอลลาร์ดอลลาร์ยังไงก็ต้อง weakness ไม่มีทางแข็งค่าขึ้นได้ แล้วก็ในพันธบัตรซึ่งถึงดิวไม่สามารถปั๊มขายออกมาได้ ก็ต้องพยุงเพราะมันอยู่ในยิวทดสอบอยู่ที่ 4.3 ถึง 5% ยิวนั้น มีแต่แรงขายออกไม่มีผู้ซื้อหรอกครับ ขณะเดียวกันในเรื่องของ Equity เช่นเดียวกันตลาดหุ้นอยู่ที่ Earning ฉะนั้นไม่แปลกใจนะครับไตรมาสที่ 2 ยอดขายยังดีแน่เพราะคำสั่งซื้อเข้ามาและมีความต้องการซื้อกักตุนสินค้าต่างๆ โดยเฉพาะของภาคเอกชนและของประชาชนทั่วไปชาวอเมริกันเพราะกลัวภาษีที่จะต้องขึ้นถึง 20 ถึง 50%นี้ มันมีผลกระทบทางอ้อม และทำให้เรื่องของภาวะเงินเฟ้อต้องดูต่อไปเหมือนกับเฟดทั้งหลายถึงได้พูด นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดของภาวะเศรษฐกิจโลกที่มีผลกระทบกับ reciprocal tariff แล้วก็ tariff ที่ทั้งหาเสียงมา ยังไงก็ต้องใช้ไปก่อนแน่นอน จะเป็น how long และนานแค่ไหน และมีผลกระทบอย่างไร เพราะอย่าลืมว่ารายได้อย่างอื่นไม่มีแล้วครับ ต้องเก็บภาษี มากยิ่งขึ้น จะได้ถึงถ้า 10%นะครับ จากที่คนเขาวิเคราะห์ไว้ 10%จะได้ 300,000 ถึง 500,000 ล้านเหรียญกลับเข้ามาในคลัง ของกระทรวงการคลังรายได้ ถ้าเก็บ 20% ก็จะเพิ่มขึ้นอีกเป็น 1 ล้านล้าน ถ้าเก็บ 30%ก็เป็น 1.5 ล้านล้าน เพราะขาดดุลการค้าเยอะก็ไม่มีทางอย่างอื่น เพราะไม่สามารถปั๊มมาได้ใน 3 ปี 5 ปีจากนี้แน่ ที่จะให้ไหลกลับไปผลิตในอเมริกาแล้วขายทั่วโลกนั้นยากมาก เพราะคู่แข่งขันผลิตมากยิ่งขึ้น และจีนพัฒนาได้เร็วมากนะครับ ทั้งคำสั่งซื้อเครื่องบินจากจีนก็ต้องมีมากยิ่งขึ้น ถึงแม้จีนไม่เอาโบอิงแต่มีประเทศอื่นก็มีความต้องการโบอิงอยู่ ก็คือช่วยได้ในระยะหนึ่งเท่านั้นเอง นี่คือภาพมอนิเตอร์เพราะการแข่งขันจะสูงมากยิ่งขึ้นในสายการบิน อย่าลืมนะครับ มีสายการบินใหม่ของจีนครับ C919 C191 มาแข่งกับ Airbus กับ Boeing นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมด ฉะนั้นจีนเติบโตแกร่งมาก และมีความต้องการในเรื่องของเทคโนโลยี AI จีนก็พัฒนาเองเรื่อง supply chain ส่วนใหญ่อยู่ที่จีนทั้งนั้น ในอนาคตที่จะย้ายไปเวียดนาม หรือไปอินเดียในอีก 10 ปีข้างหน้า แต่จีนก็จะพัฒนาไปไกลมากทุกอย่างยังไงก็ต้อง และสิ่งที่จีนควบคุมก็คือครับสินแร่ทั้งหลาย 7 ชนิดที่ห้ามส่งออก จะเกี่ยวกับความมั่นคงในเรื่องของ Defense และสายการบินและเกินเครื่องใช้ทุกชนิดที่องค์ประกอบในครัวเรือน ต้องใช้สินแร่เหล่านี้ที่จีนเขาควบคุมไม่ให้ส่งออก และ partner ที่จีนส่งให้คือเกาหลีใต้ญี่ปุ่น ก็ต้องไม่ส่งให้กับอเมริกา เห็นไหมครับ นี่คือตาต่อตาฟันต่อฟัน สุดท้ายก็ต้องเจรจากับจีนให้ได้เท่านั้นเองโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งอาจจะ delay ออกไปจนสิ้นไตรมาสที่ 2 และขึ้นสู่ไตรมาสที่ 3 และเรื่องจะใกล้เข้าครบ 90 วันของประเทศอื่นๆทั่วโลกก็คง postpone ต่อไปไม่เกิดประโยชน์ ฉะนั้นถ้าดูให้ดี มันเหมือนนักปั่นหุ้น ปั่นทอง ปั่นค่าเงินทั้งนั้นเลยในรอบตัวของคณะของบริหารของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ เรามาดูให้ดีตัดสินใจให้ดีนะครับ การ asset allocation ยังไงซะ เงินก็ยังไหลบ่ามา emerging market โดยเฉพาะยุโรป สกุลเงินของ EU จะแข็งค่าขึ้นแทนดอลลาร์แน่นอน แล้วก็แทนที่จีนใช้ดิจิตอลหยวน trading อย่างรวดเร็วพัฒนาได้ก่อนประเทศอื่นทั่วโลก ก็ทำให้ดิจิตอลแข็งค่าขึ้นในเรื่องของบิตคอยน์ทั้งหมด ฉะนั้นเป็นเก็งกำไรเห็นชัดเจนนะครับ fund ใหญ่ทิ้งทองคำแล้วไปเข้าสู่บิตคอยน์บิตโกทั้งหมด นี่คือการ เก็งกำไรและปั่นหุ้นตัวรอบข้างของรัฐบาลทรัมป์ทั้งนั้นเองเลยครับ เลือกกันลงได้ดีตัดสินใจที่ถูก sell off ขายลงมาลึกไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม banking เฟดลดดอกเบี้ยครั้งที่หนึ่งเป็นไปได้ก็จะเป็นมิถุนาคือเดือน June ก็ sector ที่ได้ประโยชน์นะครับ ก็คือเทคโนโลยี AI chip supply chain tech ใหญ่ ๆ ทั้งนั้นนะครับ ฉะนั้นกลุ่มเหล่านี้ถ้าตกลงมาในตลาดหุ้นไทยนะครับ ให้ซื้อเก็บเข้าพอร์ตให้ดีนะครับ โดยเฉพาะเดลต้า Qualcomm HANA และ KCE จะ rebound กลับอย่างน้อยๆ ถึง 20-30%ในสิ้นปีนี้แน่ ก่อนที่จะเริ่มต้นในปีหน้า ซึ่งจะเข้มข้นขึ้นในเรื่องของ AI chip supply chain มากยิ่งขึ้น จะเติบโตใน region นี้มากที่สุด เก็บให้ดีนะครับ ขณะเดียวกันความต้องการของ ซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ก็จะแข่งขันกันสูงพัฒนา และ demand ที่จะต้องใช้ก็คืออะไร พลังงานไฟฟ้าล่ะครับ แน่นอนครับเกา GPSC กับ B กริมยังไงซะอย่างนั้น แล้วก็ Wellness Healthcare นั้นจะเกิดเติบโตแกร่งก็คือกลุ่มโรงพยาบาล เลือกการลงทุนตัดสินใจกันให้ดีนะครับ ยังยืนยันว่าเป็นจังหวะของการ shift short selling ลงมา dip ลงมาทุกครั้งให้ซื้อ ใหญ่ ๆ กลุ่มเหล่านี้นะครับ คือกลุ่ม Healthcare กลุ่มของ Supply Chain Chip Semiconductor ซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์จะแกร่งจะเติบโตจำขึ้นไปใหม่อีกรอบหนึ่งพร้อมกับกลุ่มของโรงไฟฟ้าที่ต้องภาคผลิตอุตสาหกรรมทั้งนั้นที่ต้องใช้ แล้วก็กลุ่มของ Construction ที่จะต้อง build in ต่อไปก็คือปูนใหญ่ เช่นเดียวกัน เลือกกันตัดสินใจ Data Center Cloud Center ไทยเป็นฐาน base ที่ทุกคนไหลเข้ามาลงทุนเต็มที่ นี่คือภาพมอนิเตอร์ฉะนั้นการเมืองจะเป็นอย่างไรก็เป็นจังหวะ opportunity ถ้าการเมืองกระแทกทำให้หุ้นไทยลงมาก็เป็นจังหวะซื้ออยู่ดีนะครับ เพราะยังไงซะ จะมีการยุบสภาเลือกตั้งใหม่ ปฏิวัตินั้นคงไม่มีแน่นอน เลือกการลงทุนและตัดสินใจนะครับ นี่คือข้อมูลที่รวบรวมให้ ชอบใจก็ติดตามติดไลค์กดแชร์ ดูกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ